ผมก็บางทีก็ไม่ได้ดูดูบ้างไม่ดูบ้างนะครับก็ด้วยวาจาว่าเขาได้มีการ คนมาคืนกล่องเขา หนึ่งแสนแปดหมื่น กล่องอันนี้หลักฐานยังไม่มานะครับแต่เป็นแต่ว่าเป็นข้อมูลที่ทาง RS เนี่ยได้ชี้แจงผมด้วยวาจาก่อนนะครับส่วนหลักฐานต่างๆเนี่ยก็คงจะต้องนำส่งจากต่อคณะกรรมการกำหนดกรอบวงเงินอีกครั้งหนึ่งว่ากรอบวงเงินจะออกมาเท่าไหร่นะครับเราพิจารณาให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะครับภาคประชาชนเองเงินนี้เป็นเงินของแผ่นดินนะครับทุกอย่างที่เราใช้จ่ายออกไปจะต้องตอบสังคมได้นะครับผมตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับบอกว่าช่องไหนรายการไหนที่ไม่ขึ้นบ้างไปบอกว่ากำลังติดตามอยู่แล้วก็โทรคุยกับ RS ตลอดเวลานะครับตอนนี้ก็ต้องอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเราต้องเชิญทาง ช่องห้าเดี๋ยวต้องเชิญช่องสิบเอ็ดแล้วก็ RS เข้าชี้แจงด้วยนะครับซึ่งก็คงจะต้องมีการหารือกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะต้องกำหนดกรอบวงเงินที่กรอบไว้กรอบวงเงินกำหนดไม่เกิน สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านนะครับกำหนดไว้ไม่เกิน สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านเพราะฉะนั้นผมเรียนทางสื่อมวลชนว่าจ่ายเกินนั้นไม่ได้อยู่แล้วจ่ายน้อยกว่านั้นได้นะครับจ่ายเกินไม่ได้ไม่เกิน สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ล้าน สามร้อย ล้านก็เป็นไปได้ สองร้อยห้าสิบ ก็เป็นไปได้นะครับแต่เกินกว่านั้นไม่ได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเราว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยื่นครับวันพุธคงจะยื่นครับ